สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ มาสอนซื้อเกมนะบน iOS นะครับผมสอนซื้อเกมบน iOS นะครับ อย่าไปดูฉากหลังผมนะ สอนซื้อเกมบน iOS มีคนขอมาเยอะ วันนี้ผมจะ มาซื้อเกมฟาร์มนะ Farm Simulator เนี่ยบน iOS ผมยังไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป อันดับแรกนะครับ เราต้องไปจัดการเพิ่มบัญชีก่อนนะครับ โดยที่เข้ามาในตั้งค่านะครับ จัดการเพิ่มบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่ม บัญชีให้มันหักตังค์นะครับ กดมาที่นี่อันแรกเลยนะครับ แล้วก็มา บน App Store นี่ครับ อะไรวะเนี่ยสื่อ และสินค้านี่ครับ แล้วก็กดดูบัญชีนะครับ ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับ เสร็จแล้วครับ <laughs> ยังนะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ อันเนี้ย การชำระเงินเนี่ยนะครับผมนะ กดเข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่ม รอนหมุนก่อนนี่ครับผม แล้วก็เพิ่ม มันจะเพิ่มได้หลายแบบนะครับ มี บัตรเครดิตนะครับ เบอร์มือถือแล้วก็ True Money Wallet นะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นเบอร์มือถือครับ ก็เติมเงินเข้า โทรศัพท์ เข้าซิมธรรมดาเนี่ยเราก็กดซื้อนะมันจะหักตังค์จากมือถือเองนะครับ คือเราต้องมาเพิ่มตรงนี้ แต่ถ้าเราเพิ่ม True Money มันก็จะ ไปหักที่ แอป True Money Wallet นะครับ ก็ มันง่ายๆครับผมนะง่ายๆง่ายๆ นะครับ ก็กรอกรายละเอียดอะไรให้เสร็จสิ้นนะครับนะ จากนั้นก็เติมเงินครับ เติมเงินเข้าแอป True Money หรือ ซิมของเรานี่ผมก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเติมเรียบร้อยแล้ว200 บาทนะครับ ผมจะ ซื้อเกมนะครับ จะซื้อเกมก็กดเข้ามาที่ App Store เลยครับ นี่ App Store อันนี้บน iOS นะ Android ลืมเดี๋ยวถ้าอยากให้สอน Android ก็เดี๋ยวบอกได้นะ เพราะว่าผมมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาสอน <laughs> มันช่องอื่นมีเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนให้ พิมพ์ไปเลย FS 20 นะครับ นี่ 20 โอเค FS 20 นะครับ เฮ้ย เกม MudRunner เป็นโฆษณาด้วย เรามีแล้ว เราซื้อแล้วเกมนี้ FS 20 มันขายที่ 219 บาทนะครับแม่งแพงชิบหายเลย นะครับ นี่ครับ มีแค่นี้ครับ ก็กดซื้อไปได้เลยนะครับ กดปึ้งแค่นี้นะครับ นี่ แล้วก็สแกนหน้าครับ ปึ้ง นี่ครับ เสร็จแล้ว มันง่ายซะเหลือเกินนะครับ มันก็จะหักตังค์ของเรานะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วหักเรียบร้อยแล้วโอ้โห มึงโอ้โหง่ายซะเกิน ในการหักตังค์นะครับนี่ครับคือใน Android ผมมีแล้วนะครับเกมนี้ผมซื้อในราคาประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละ แต่ใน iOS มันแพงชิบหายครับเดี๋ยวเชื่อม Wi-Fi ให้มันโหลดก่อนนะครับ นี่ครับนี่เรามาดูโฆษณาครับ อู้เสียง นี่ครับเรามาดูโฆษณาดีกว่าครับโอ้ คือพี่แกโฆษณาไปเยอะมาก โฆษณาเยอะมาก พี่แกโฆษณาไปเยอะมากเลยนะก็วิดีโออาจจะเป็นแนวตั้ง หรือเปล่าอ๋อเป็นแนวนอนนะครับแต่ว่า ตัวอันนี้มันจะเป็นแนวตั้งนะครับก็ ให้อันนี้นี่ครับดูภาพครับนี่ครับดูกราฟิก นี่โหคือเล่นบน iOS จะลื่นมากเลยครับลื่นกว่า Android เยอะนะครับ บอกได้เลยว่าเยอะนะครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ก็รอมันโหลดนะครับรอมันโหลดนะครับก็ ซื้อเกมไหนก็เหมือนกันครับเกมนี้ก็ซื้อเหมือนกันนะครับเกมไหนก็ได้นะครับ ซื้อเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ก็รอมันโหลดไปนะครับ <coughs> มันจะโหลดเสร็จง่ายไหมเนี่ยคือเราจะกอ ยังไงดีวะ ผมกลัววิดีโอไม่ตรงกันนะสินะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็สอนแค่นี้นะครับก็เล่นได้แล้วแหละนะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะสวัสดีครับผมไปแล้ว